สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวสารประจำช่วงเย็นวันนี้ ใครที่กำลังมองหาบริการห้อง Signal ทองคำสกุลเงิน นักลงทุนสามารถที่จะดูรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็แอดไลน์ ไอ ดี มาได้เลยนะครับ วี ที Market กับโปรโมชั่นใหม่ iPhone สิบสอง Giveaway ใครที่สนใจเข้าไปดูที่หน้าเว็บไซต์นะครับ พิมพ์ชื่อ broke แล้วก็ตามด้วย .com ได้เลยนะครับ Forex for you กับโปรโมชั่นใหม่ ใครสนใจคลิกดูรายละเอียดที่ลิงก์ด้านล่าง เอ็กซ์ เอ็ม ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นประจำเดือนนะครับ ฝากเงินเท่าไหร่รับโบนัสทันที หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สูงสุด ห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์ครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตข่าวเศรษฐกิจกันสักนิดหนึ่งนะครับ วันนี้มีการรายงานจากประเทศจีนเข้ามานะครับ ซึ่งจริงๆแล้วข่าวตัวนี้เนี่ยผมรายงานไปตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะครับ ว่าจีนเนี่ยมีการประกาศล็อกดาวน์เมืองเซี่ยเหมินนะครับ ในมณฑลฝูเจี้ยน ซึ่งมีประชากรกว่า สี่จุดห้า ล้านคน หลังพบผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า หลายสิบราย ท่ามกลางความพยายามในการสกัดกั้นโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้าอย่างเต็มกำลัง เมืองเซี่ยเหมินนะครับซึ่งเป็นศูนย์กลางการผลิตชิ้นส่วนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของบริษัทต่างๆ ซึ่งรวมถึงนะครับ เอ บี บี Limited และก็ Schneider Electric ด้วยนะครับ ต้องอยู่ภายใต้คำสั่งการควบคุมโรคระบาด โดยย่านที่อยู่อาศัยและหมู่บ้านทั้งหมดถูกปิด ขณะที่สถานที่พักผ่อนในเมืองนะฮะ เช่นโรงภาพยนตร์ บาร์ โรงยิม และห้องสมุดเนี่ยต้องกลับมาหยุดบริการชั่วคราวครับทุกท่าน ตรงนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่เราคงต้องเฝ้าระวังนะ เพราะว่าถ้าหากว่ามีการแพร่ระบาดมากๆเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบต่อราคาน้ำมันก็เป็นได้นะครับ อย่างในวันนี้ราคาน้ำมันก็มีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นนะครับ ไปทำไฮใหม่แถวๆประมาณ เจ็ดสิบเอ็ด ยู เอส ดอลลาร์ต่อบาร์เรล แต่ท้ายที่สุดแล้วก็มีการปรับตัวย่อลงมา บางคนถามว่าข่าวการล็อกดาวน์ของประเทศจีนเนี่ยมันจะส่งผลยังไง โดยปกติแล้วจะส่งผลลบกับราคาน้ำมันแล้วก็สกุลเงินสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงกับของเรานะครับ แต่ทีนี้แล้วเนี่ยเขาก็มีปัจจัยสนับสนุนนะครับจากข่าวประเด็นเรื่องของพายุนิโคลัสครับทุกท่าน ซึ่งล่าสุดเนี่ยได้มีการรายงานเข้ามานะครับว่าพายุโซนร้อนนิโคลัสได้ทวีความรุนแรงจนกลายเป็นพายุเฮอริเคนแล้วในช่วงเช้าวันนี้ตามเวลาประเทศไทย และก็มีแนวโน้มที่จะพัดถล่มเข้าชายฝั่งอ่าวเม็กซิโกของรัฐเท็กซัส และก็ลุยเซียนา ซึ่งจะส่งผลให้ระดับน้ำในทะเลเนี่ยสูงขึ้นและก็มีฝนตกหนัก โดยจะทำให้เกิดน้ำท่วมเป็นวงกว้างและก็เป็นภัยต่อชีวิตของประชาชนด้วยนะครับ ศูนย์เฮอริเคนแห่งชาติของสหรัฐหรือว่า เอ็น เอช ซี ได้ระบุว่าพายุเฮอริเคนนิโคลัสเคลื่อนตัวด้วยความเร็วลม เจ็ดสิบห้า ไมล์ต่อชั่วโมง หรือถ้าคิดเป็นกิโลก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อยู่ห่างจากฝั่งตะวันตกเฉียงใต้ของเมืองฟรีพอร์ตในรัฐเท็กซัสประมาณ สี่สิบห้า ไมล์นะครับ สำนักดังกล่าวเนี่ยรายงานว่านะครับพายุนิโคลัสจะส่งผลทำให้มี ฝนตกหนักมีลมกรรโชกแรง แล้วก็เกิดคลื่นพายุซัดฝั่งนะครับ หรือที่เรียกกันว่า Storm Surge ในพื้นที่ตอนกลางแล้วก็ตอนบนของชายฝั่งรัฐเท็กซัสด้วยครับ นายเกรก แอบบอตผู้ว่าการรัฐเท็กซัสกล่าวว่าพายุนิโคลัสจะเคลื่อนตัวช้ามากทั่วรัฐเท็กซัสและจะอยู่เป็นเวลานานหลายวัน ซึ่งจะส่งผลทำให้ฝนตกลงมาอย่างหนัก ดังนั้นประชาชนในภูมิภาคแห่งนี้จำเป็นต้องเตรียมรับมือกับระดับน้ำที่สูงขึ้นอย่างมาก นายแอบบอตนะครับผู้ว่าการรัฐเท็กซัสเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะประกาศภาวะฉุกเฉินใน สิบเจ็ด เคาน์ตี้แล้วก็ สาม เมืองทั่วรัฐเท็กซัสเลย พร้อมระบุว่าทางรัฐเท็กซัสได้เตรียมพร้อมทีมกู้ภัยทางเรือ แล้วก็ทางเฮลิคอปเตอร์เพื่อขอความช่วยเหลือผู้ประสบภัยด้วยครับนักลงทุน อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกข่าวหนึ่งที่ต้องจับตาดูนะครับ เพราะว่ามันจะไปกระทบกับราคาน้ำมันของเราด้วยนะครับ อาจจะไม่ได้มากมายเท่าไหร่ครับ ข่าวสุดท้ายครับเรามาปิดท้ายกันที่ข่าวของรัฐบาลสหรัฐอเมริกาครับทุกท่านล่าสุด สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐสังกัดพรรคเดโมแครตได้เสนอให้มีการปรับขึ้นภาษีกำไรที่ได้จากการลงทุนหรือที่เรียกกันว่า Capital Gains Tax นะครับ และก็เงินปันผลขึ้นสู่ระดับ ยี่สิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นหนึ่งในมาตรการปฏิรูปภาษีที่พุ่งเป้าเรียกเก็บเงินจากชาวอเมริกันที่ร่ำรวย และก็เป็นเงื่อนไขสำคัญในการผ่านร่างกฎหมายงบประมาณวงเงิน สามจุดห้า ล้านล้าน ยู เอส ดอลลาร์ ขออภัยครับติดอ่างนิดนึงนะฮะ วงเงินประมาณ สามจุดห้า ล้านล้าน ยู เอส ดอลลาร์ นะครับ ทั้งนี้ภาษีกำไรจากการลงทุนในระยะยาวหรือว่า long term capital gains tax ตัวนี้นะครับจะถูกปรับขึ้นจากนะครับผม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย โดยกำไรจากการลงทุนในระยะยาวคือกำไรที่ได้จากการขายทรัพย์สินหลังจากถือครองมาเป็นเวลากว่า หนึ่ง ปี นอกจากนี้จะมีการเรียกเก็บภาษีส่วนเพิ่มจากรายได้การลงทุนสุทธิที่ระดับ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ รวมเป็นภาษีที่จะเรียกเก็บทั้งสิ้นเนี่ย ยี่สิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว สำหรับภาษีใหม่นั้นจะเรียกเก็บกับผู้ที่ขายหุ้นและขายสินทรัพย์ประเภทอื่นๆ หลังจากวันที่ สิบสาม กันยายนนี้เป็นต้นไปซึ่งเป็นวันที่สมาชิกพรรคเดโมแครตในสภาผู้แทนราษฎรได้เริ่มเสนอให้จัดการเก็บภาษีเหล่านี้มีผลบังคับใช้ทางกฎหมายครับ คณะกรรมาธิการนะครับพิจารณาวิธีการจัดหารายได้ของสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐนะครับระบุว่านับตั้งแต่ปี หกห้า เป็นต้นไปเนี่ยบรรดาผู้เสียภาษีของสหรัฐจะถูกเรียกเก็บภาษีในอัตราที่สูงสุดหากมีรายได้เกิน สี่แสน ดอลลาร์สำหรับคนโสดนะครับ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สำหรับหัวหน้าครัวเรือนแล้วก็ สี่แสนห้าหมื่น ดอลลาร์สำหรับคู่สมรส โดยตัวเลขดังกล่าวสอดคล้องกับที่คณะบริหารของประธานาธิบดีโจไบเดนให้คำมั่นสัญญาไว้ว่าจะไม่ปรับขึ้นภาษีสำหรับภาคครัวเรือนที่มีรายได้น้อยกว่า สี่แสน ยู เอส ดอลลาร์ครับ และนี่ก็คือการสรุปข่าวสารช่วงเย็นทั้งหมด สวัสดีครับ